ครับขอพระคุณและสันติสุขของพระเจ้า <coughs> ได้ดำรงกับท่านทั้งหลายเสมอไปเป็นนิจนะครับ ขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งนะครับในเช้าวันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามาในการใคร่ครวญเรื่องราวต่างๆของพระเจ้านะครับใน อย่างที่ในความเชื่อของคริสเตียนนะครับเราอยู่ในเทศกาลหนึ่งที่เราเรียกว่าเทศกาลเลนต์ หรือเทศกาลมหาพจน์นะครับที่เริ่มจากวันพุธเราคงได้ยินเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ มีการถืออดอาหารต่างๆทั้งหลาย แต่ในเวลาเดียวกันเราก็พูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดนะครับในเวลานั้นก็คือเรื่องของความรักของพระเจ้า ถ้าเรามีโอกาสได้ดูพระธรรมสดุดีนะครับในบทที่ เก้าสิบเอ็ด ผมไม่ได้ดูไม่ได้ให้เราดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะเรื่องจากเวลา แต่ถ้าเกิดท่านมีโอกาสได้อ่านพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ทั้งหมดเลย จะเห็นว่าในข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบสาม เป็นบทเรียนที่ผู้เขียนพยายามจะเล่าเรื่องราวต่างๆแต่ข้อที่น่าสนใจตั้งแต่ สิบสี่ เป็นต้นไป นะครับจะเห็นข้อความที่ผมให้บนกระดานนะครับก็จะได้เข้าใจถึงบางอย่างว่า ถ้อยคำที่พระเจ้าได้บอกกับเรานั้นเป็นอย่างไร ในวงเล็บเนี่ยคือภาษาใหม่ที่ถูกแปลในฉบับ สองพันสิบเอ็ด แต่ถ้าเกิดในฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะครับก็จะแปลในลักษณะของตัวที่ไม่ได้อยู่ในวงเล็บนะครับ แล้วก็ในข้อที่ สิบห้า ได้บอกกับเราไว้น่าสนใจ นะครับเมื่อเราร้องทูลกับพระเจ้าพระเจ้าตอบเราอย่างไร แล้วก็ในข้อที่ สิบหก นะครับพระเจ้าให้เราอิ่มใจมีชีวิตที่ยืนยาวนี่คือสิ่งที่เป็นข้อความที่พระเจ้าได้บอกไว้ ทำไมผมจึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด เพราะเนื่องจากว่า ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สิบสามพระเจ้าเป็นบุคคลที่สาม ที่ถูกกล่าวถึง นะครับหมายถึงว่าจะมีการกล่าวถึงว่าพระเจ้าจะให้เราได้อะไรบ้างพระเจ้าจะปกป้องเราพระเจ้าจะให้เรามีคนที่รอบข้างเราเป็นอย่างไรและพระเจ้าคุ้มครองเราอย่างไร แต่ตั้งแต่ข้อที่สิบสี่จนถึงข้อที่สิบหก ข้อความตรงนี้ในภาษาดั้งเดิมนั้น พระเจ้าเป็นบุรุษที่หนึ่ง หมายความว่าเป็นการตรัสของพระเจ้าเอง เป็นการบอกที่พระเจ้าได้บอกกับประชากรของพระองค์ว่าถ้าเจ้าทำแบบนี้ สิ่งสำคัญนั้นพระเจ้าจะทำอะไรเพื่อเรา นี่คือความสำคัญ นะครับแต่เดิมเนี่ยเราจะมกเราจะพบว่าเรื่องราวถ้าเกิดเราบอกกับพระเจ้าว่าเป็นแบบนั้นอย่างนี้ไม่สำคัญที่พระเจ้าบอกกับประชากรของพระองค์และนี่คือสามอย่างใหญ่ๆที่เราจะเรียนรู้ด้วยกัน นะครับ มีคนพูดอย่างนี้ว่าถ้าชีวิตของคนเราผูกพันอยู่กับอะไร เรามักจะ ลืมยากจริงๆ นะครับผมเชื่อว่าในความรู้สึกของเราความผูกพันมันมีอยู่ ถ้าเราเคยความผูกพันเนี่ยเรายังรู้สึกห่วงใยในเวลาที่โกรธกันถ้าคุณคุณผูกพันกับใครผมเชื่อว่าคุณโกรธเขาไม่ลง นี่คือความสำคัญครับ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ความผูกพันนั้นไม่มีอยู่แล้ว เมื่อเวลาโกรธกันเนี่ยมันจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ความผูกพันไม่ได้สร้างขึ้นด้วยระยะเวลา แต่มันเป็นความรู้สึกดีที่เรามีต่อกัน ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับเราแต่ละคนผูกพันกับคนอื่นเนี่ยด้วยความรู้สึกอะไร แต่ถ้าเกิดใจเราผูกพันหรือเราผูกพันกับสิ่งใดเราจะเข้าไปหาสิ่งนั้นเสมอ มีคนพูดอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าคุณผูกพันกับลูกคุณจะเข้าไปดูและห่วงใยลูกตลอดเวลา ถ้าคุณผูกพันกับสิ่งที่คุณชอบคุณจะพบว่าวันหนึ่งคุณจะเดินเข้าไปดูสิ่งเหล่านั้นหลายรอบทีเดียว นี่คือความเป็นจริงครับ ในเวลาที่เราสังเกตในเรื่องราวที่มีอยู่คนเราเนี่ยนะครับ ถ้าเวลาที่เราชอบสิ่งใดเราจะมักจะแวะเวียนไปดู ในโลกทุกวันนี้เหมือนกันนะครับมีคนบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดเราดูในเว็บไซต์ เราจะพบว่าเว็บไซต์ที่คุณเข้าไปหรือสิ่งที่คุณเข้าไปดูส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งที่คุณดูประจำนะครับนี่คือความสำคัญที่เกิดขึ้นถ้าเกิดบางทีเราใช้เวลาเราสามารถใช้เวลากับสิ่งที่เราผูกพันไม่รู้สึกว่ามันเสียเวลาเลยเช่นในเวลาที่ผมสอนหนังสือผมมีความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้น การผูกพันกับการผูกมัดไม่เหมือนกันนะครับ การผูกพันนั้นหมายถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีแต่การผูกมัดหมายถึงเราอยากให้คนอื่นทำตามเรา มีคำถามมักจะเกิดขึ้นเสมอว่าเรารักพระเจ้าเพราะอะไร เราได้รับหรือรักก่อนจึงได้รับใช่ไหม เรารักพระเจ้าได้เพราะพระองค์ทรงรักเราก่อนใช่ไหม เป็นคำที่น่าสนใจนะครับเป็นคำที่ให้เราได้คิดถึงในเรื่องราวต่างๆทั้งหลาย พระคัมภีร์จึงบอกว่าเวลาที่คุณจะผูกพันกับอะไรเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งเดียวกัน นะครับนั่นหมายความว่า คุณจะพบถึงปฐมกาลบทที่สองนะครับบอกว่า ผู้ชายละจากบิดามารดาไปผูกพันและเขาทั้งสองก็เป็นเนื้อเดียวกัน พระคัมภีร์สอนกับเราว่าเมื่อเอาความรักทับสิ่งทุกอย่างไว้ความรักจะผูกพันทุกอย่างให้เกิดความสมบูรณ์หมายความว่าถ้ามีความรักอยู่ที่นั่น ความสมบูรณ์จะเกิดขึ้น เพราะในความรักไม่มีความกลัว และมีความสมบูรณ์อยู่ทุกอย่าง ถ้าคุณผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักคุณจะเห็นสามอย่างใหญ่ๆในเช้าวันนี้ ที่พระเจ้าบอกกับเราอย่างที่หนึ่ง ได้รับการปกป้องจากพระเจ้า คำนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะให้เราพ้นภัย พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราไว้นี่คือความสำคัญ นะครับ เพราะ เขาผูกพันกับเราด้วยความรัก การตั้งความรักต่อพระเจ้าโดยเลือกทำโดยไม่ต้องรอว่า ความรักนั้นจะมาถึงเราเมื่อไหร่ แต่ถ้าเราเลือกคิดจะกระทำต่อพระเจ้าในรูปแบบแสดงออกถึงความรักนั้นเรามีอะไรบ้างครับที่เราจะแสดงได้ มีคนพูดอย่างนี้ว่าชีวิตของคนเราจะแสดงออกถึงความรักที่เรามีต่อพระเจ้านั่นคือสิ่งเหล่านี้ครับ นั้นเวลาที่เราใช้กับพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรนี่คือความสำคัญ ในชีวิตของคริสเตียนเรานะครับเรามักจะพบว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่เสมอคือการที่เรามีเวลากับพระเจ้า เวลาที่คุณผูกพันกับใครเวลาที่คุณรักใครคุณอยากจะใช้เวลากับเขา ถ้าเวลาที่คุณรักใครคุณจะฟังเขา นะครับการที่เราจะฟังพระเจ้านั่นหมายความว่าเราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าอย่างไร นั่นคือผ่านการที่เราอ่านสิ่งที่พระเจ้าเขียนถึงเรา ผมเชื่อนี่คือความสำคัญครับ มากกว่านั้น ถ้าคนไหนผูกพันกันมากเท่าไหร่ การพูดต่อกันและกันนั้นสำคัญครับ เวลาที่เราพูดกับพระเจ้านั้นไม่ใช่เราบ่นกับพระเจ้า แต่เวลาที่เราบอกกับพระเจ้าถึงสิ่งที่เรามีอยู่หรือสิ่งที่เราต้องการจากพระองค์ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นสำคัญทีเดียว เราคิดถึงพระเจ้าอยู่เสมอไหม เรานมัสการพระเจ้าอย่างไรเรากล่าวถึงพระองค์อย่างไรและเราถวายอะไรเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า นี่คือสิ่งที่แสดงออกถึงความรักของคนสองคน หรือผูกพันกันคุณจะพบว่าคุณจะให้สิ่งดีกับเขาอยู่เสมอ นะครับ คำสัญญาและหลักการที่ระบุไว้ในสดุดีนี้กล่าวซ้ำแล้วซ้ำเล่า และมองจากมุมมองของพระเจ้าว่าพระองค์จะปกป้องคนของพระองค์เจ้า ผมขออ่านในฉบับนะครับหนึ่งเก้า สองพันสิบเอ็ดนะครับในสดุดีบทที่ สิบแปดข้อที่สองกล่าวไว้น่าสนใจ พระยาเวห์ทรงเป็นศิลาเป็นป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นศิลาซึ่งข้าพเจ้าเข้าลี้ภัยทรงเป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดเป็นที่กำบังอันเข้มแข็งของข้าพเจ้า ถ้อยคำเหล่านี้น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ คือการที่พระเจ้าปกป้องเราพระเจ้าดูแลเราช่วยกู้เราและเป็นโล่เป็นด่างเป็นสิ่งที่คุ้มครองเราตลอดเวลา ผมเชื่อเรามีปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันครับ แต่สิ่งหนึ่งเราพบถึงการปกป้องจากพระเจ้า ในภาษาของพระคัมภีร์ภาษาสัญญาเดิมนะครับคำว่าพิทักษ์รักษาหมายความว่าอะไรครับ คำนี้นะครับหรือการช่วยกู้ในการปกป้องมีความหมายว่า ตั้งเขาไว้สูงขึ้น ภาษาเดิมมีความหมายว่าตั้งไว้สูงขึ้นหมายความว่าอะไรครับ <coughs> ถ้าเราย้อนกลับไปดูในบทที่เก้าสิบเอ็ด น้ำจะไม่ท่วมเรา สิ่งของที่มีอยู่จะไม่ท่วมเราเพราะพระองค์ให้เราสูงกว่าปัญหานั้นนิดหนึ่งขึ้นไป นี่คือคำที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ทำไมพระคัมภีร์จึงบอกว่าการปกป้องของพระเจ้าไม่ได้พระเจ้าไม่ได้ให้เราอยู่แบบ ห่างไกลจากคนอื่นเลยไม่ใช่ครับ แต่ภาษาเดิมมีความหมายว่าคำว่าพิทักษ์รักษาหมายความว่าเมื่อเวลามีอะไรมีภัยจากสิ่งเหล่านั้นมาพระเจ้ายกเราขึ้นนิดหนึ่ง เราจึงพ้นจากอันตรายนั้น นี่คือความรักของพระเจ้า พระองค์ยก ดาวิดให้พ้นจากศัตรูนิดหนึ่ง พระเจ้าให้เกียรติและยกย่องเพราะเขารู้จักชื่อของพระองค์ เพราะการรักการให้เกียรติและการปฏิบัติพระเจ้าในการเคารพและภักดีต่อพระเจ้า พระเจ้าเมตตาและความรักของพระเจ้าไม่เคยสิ้นสุดครับ เรามีความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระเจ้าอย่างไรไม่ทราบแต่คำนี้ผมชอบมากคำว่าพระเจ้าพิทักษ์รักษาหมายความว่าพระองค์ยกเราขึ้นทุกเหตุการณ์ที่เรามีปัญหา บางทีเราไม่รู้เลยนะครับบางทีเราไม่รู้ว่าปัญหามันจะเกิดขึ้นเราจะแก้มันอย่างไร แต่พระเจ้าให้เรายกเราขึ้นนิดเดียวเราก็ผ่านปัญหาเหล่านั้นแล้ว นี่คือความสำคัญ ในหนังสือโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดกล่าวไว้น่าคิดครับ เรารู้เหตุการณ์ทุกอย่างรวมกันก่อผลดีแก่คนที่รักพระองค์นี่คือฉบับสองพันสิบเอ็ดนะครับ นะฮะแล้วก็คือแก่คนทั้งหลาย ที่พระองค์ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นะครับฉบับข้างล่างจะเป็นฉบับเดิมนะครับ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีอันทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ สองเวอร์ชันนี้แปลใกล้เคียงกัน แต่เราสังเกตอย่างหนึ่งนะครับในการที่แปลว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันมีผลดีทั้งหมดครับ อย่าเพิ่งต่อว่าพระเจ้าในฉบับใหม่ที่แปลว่าทุกอย่างร่วมกันก่อให้เกิดผลดีกับคนที่รักพระองค์ นะครับ บางทีในฉบับเดิมเนี่ยบางทีเราอาจจะงงนิดนึงที่พระองค์นะครับที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง นะครับนั่นหมายความว่า เราจะเห็น สิ่งดีที่อยู่ในทุกสิ่งที่พระเจ้าให้กับเรา อย่าเพิ่งโทษครับเพราะสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยเป็นความรักที่พระเจ้าประทานให้ นะครับ หนังสือหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดข้อที่เจ็ดจึงกล่าวว่า ท่านที่รักขอให้เรารักกันและกันเพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า ทุกคนที่รักก็เกิดมาจากพระเจ้าและรู้จักพระเจ้าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นความรัก หมายความว่าการรู้จักคือการยอมรับในสิ่งต่างๆสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่พระเจ้าสอนกับเราเราอยู่ในท่ามกลางสังคมที่วิปลาสทุกวัน ความรักของมนุษย์เยือกเย็นลงเพราะความอธรรมนั้นแผ่กว้างออกไปมากมาย แต่พระเจ้ากำลังให้เรากลับไป ผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักและเราจะรักผู้อื่นได้ เราได้รับการปกป้องจากพระเจ้านั้นคือประการที่หนึ่ง ประการที่สองยิ่งน่าสนใจ เมื่อเขาร้องทูลเราเราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามทุกข์ยากลำบากเราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา เป็นคำหนุนใจที่มาจากพระเจ้าจริงๆนะครับนั่นคือความรู้สึกที่สำคัญแล้วทำไมเรามีความรู้สึกว่าบ่อยครั้งที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าไม่ตอบครับ เราอาจจะตั้งคำถามนี้มากมาย พี่น้องครับถ้าเราดูสดุดีบทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าข้อสิบแปด เป็นคำตอบของเรา คุณอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความจริงใจหรือเปล่า คุณอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยใจที่คุณอยากจะขอพระเจ้าอย่างแท้จริงหรือเปล่า พระคัมภีร์บอกว่าพระยาเวห์สถิตใกล้กับทุกคนที่ร้องทูลกับพระองค์คือทุกคนที่ร้องทูลกับพระองค์ด้วยใจจริง บ่อยครั้งเราบอกกับพระเจ้าแบบขอไปทีแต่จริงๆนะครับนี่คือความสำคัญจริงๆนะครับ นั่นเองนะครับกษัตริย์ดาวิดจึงบอกว่า สิ่งที่ท่านทูลขอกับพระเจ้าเป็นอย่างไรสดุดีหนึ่งร้อยสามสิบข้อที่หนึ่งบอกว่า มาจากส่วนที่ลึกที่สุดในใจ เราจึงพบนะครับมีหลายอย่างที่เรารู้สึกการร้องในความยากลำบากหนังสือโยนาในเวลาที่เขาร้องทูลกับพระเจ้าเขาอยู่ในท้องปลา อยู่ในแดนคนตาย แต่สิ่งที่สอนกับเราคืออะไรครับถ้าทุกที่ที่คุณร้องทูลกับพระเจ้าด้วยความใจจริง พระเจ้าตอบครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญ จึงมีคนพูดว่าหลายครั้งนะครับในยามที่เราทุกข์ยากที่สุดลำบากที่สุดเราจะมองเห็นว่าใครรักเรามากที่สุด นะครับเราจึงพบนะฮะเวลาเพื่อนเนี่ย ถ้ามีเวลาเรามีเนี่ยเพื่อนก็จะรักเราดีครับแต่เวลาที่เราไม่มีล่ะครับ ไม่รู้เพื่อนหายไปไหนหมดนะครับ แต่ในความทุกข์ยากของเราพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราเสมอ สดุดีร้อยสิบแปดข้อที่ห้าจึงบอกว่าเมื่อร้องทูลด้วยความคับแค้นใจ พระยาเวห์ตอบกับเราด้วยความโล่งใจ สุดยอดจริงๆนะครับพระเจ้า ผมเชื่อนี่คือความสำคัญที่พระเจ้าสอนกับเรา เรามีความทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาครับ แต่ทุกครั้งที่เราคับแค้นใจ คุกเข่าอธิษฐานกับพระเจ้า ไม่ได้แช่งสาปใครนะครับ แต่คุณจะพบถึงสิ่งที่พระเจ้าทำให้คุณ รู้จักโล่งใจเรารู้ว่าพระเจ้ามีคำตอบที่ดี จำไว้ว่าความทุกข์ความเจ็บปวดไม่ได้ผ่านมาเพื่อเป็นคำสาป แต่ผ่านมาเพื่อให้คำสอน ว่าพระเจ้ารักเราอย่างไร อย่าเพิ่งไปคิดว่าพระเจ้าจะลงโทษเราไม่ใช่เลย แต่สิ่งที่สำคัญ เราร้องกับพระเจ้าด้วยความใจจริงหรือไม่ พระเจ้าจึงสัญญากับเราเสมอคำตอบของพระองค์กับผู้ที่รักพระองค์นั้นคือพระองค์รู้ว่าเราต้องการอะไรอย่างแท้จริง จึงมีคนกล่าวว่าอย่าเศร้าโศกเกินไปในสิ่งที่ไม่ดีนะครับในสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเรา เพราะพระองค์ทรงกำหนดสิ่งต่างๆและ ให้รางวัลที่ใหญ่หลวงกับเราในที่ท้ายสุด เราพบถึงเรื่องราวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของฮันนาไม่ว่าจะเป็นชีวิตของใครก็แล้วแต่เมื่อเขาทุกข์ใจเขาร้องทูลกับพระเจ้า พระเจ้าจะฟัง แต่สำคัญที่สุดอยู่ที่ไหนครับ ถ้าคุณรักพระเจ้าคุณจะให้เกียรติพระเจ้า นะครับและพระเจ้าก็จะปกป้องเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ตาม จึงมีคนบอกอย่างนี้นะครับเราเรียนรู้จากที่นี่ว่า ยิ่งรักมากยิ่งต้องปกป้องมาก ยิ่งรักกันมากยิ่งต้องให้เกียรติกันมาก ยิ่งรักกันมากยิ่งต้องคอยอยู่เคียงข้างเสมอไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม นี่คือความสำคัญครับในวิถีชีวิตที่พระเจ้าสอนกับเราจริงๆและพระเจ้าให้คำตอบกับเราเพราะทำไมครับ เพราะพระเจ้ารักและคอยอยู่เคียงข้างเราเสมอไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม เมื่อคุณบอกกับพระเจ้า พระองค์มีคำตอบเสมอ ประการที่สาม คำนี้สำคัญมากคุณได้รับการอวยพรจากพระเจ้า เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่าพระเจ้าสัญญากับเราถ้าคุณผูกพันกับเราด้วยความรัก คุณได้รับการปกป้องคุณได้รับคำตอบและคุณได้รับการอวยพรจากพระเจ้า หนังสืออิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่สองกล่าวไว้น่าคิดนะครับว่า บ่อยครั้งเราใช้กับสิ่งที่ไม่อิ่มใจ ไม่รู้นะครับเราทั้งหลายทำใช้วิถีชีวิตนี้อิสยาห์พูดไว้ชัดเจนมากเลยเราใช้กับสิ่งที่เรามีอยู่แบบซื้ออะไรบางอย่างที่ไม่อิ่มใจเลย นะครับ ชีวิตหลายครั้งเรารู้สึกว่ามันมีความทุกข์ แต่จริงๆในพระเจ้าพระองค์ให้คำตอบบางอย่างกับเราน่าสนใจว่าเราใช้วิถีชีวิตอย่างไรว่า เรามีสิ่งที่พระเจ้าประทานและเราใช้สิ่งเหล่านั้น แบบสุรุ่ยสุร่ายหรือเปล่านะครับ ข้อคิดนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับบางทีการมีชีวิตที่ยืนยาวเท่าไหร่ก็ไม่สำคัญกว่า ว่าเราใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างไรให้มีความสุข ผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญที่พระเจ้ากำลังสอนเรา ว่าชีวิตนั้นนะครับมันเป็นอย่างไร นะครับเราไม่แน่ใจว่าเราอยากจะมีอายุเท่าไหร่อย่างที่ผมตั้งคำถามนี้เสมอเลยในวิถีชีวิต ถ้าชีวิตมีความสุขอยากจะมีเท่าไหร่ผมเชื่อว่านั่นคือความสำคัญ แต่ถ้าเกิดชีวิตมีความทุกข์มากเท่าไหร่ชีวิตยิ่งยาวยิ่งทุกข์นานครับ ชีวิตที่อยู่กับพระเจ้านั่นแหละประเสริฐที่สุด มีชีวิตที่ยืนยาวเป็นร้อยปีแต่ไม่มีพระองค์ย่อมไร้ คุณค่าและสูญเปล่า เสียดายเวลาที่ได้เกิดมา น่าสนใจนะครับเป็นคำหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเพราะทำไมครับ สรรพสิ่งที่อยู่ข้างเรามันอยู่ไม่นานครับ มันไม่อยู่กับเราอย่างตลอดไปแล้วครับผม แต่สิ่งที่พระเจ้านะครับให้เรานั้น อย่าไปเอาสิ่งที่นั้นไปแลกกับสิ่งที่ไม่ยั่งยืนเลย แต่พระเจ้าให้เราแลกกับสิ่งที่ยั่งยืนคือทำไมครับ คริสเตียนเราถือว่าจุดอิ่มใจที่สุดของเรา คือเวลาที่เราอยู่ใกล้กับพระเจ้า นะครับผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญ ว่าเวลาที่คุณอยู่ใกล้กับพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเรานั้นเป็นสิ่งที่เป็นสันติสุขที่น่าคิดทีเดียวเราได้รับการอวยพรจากพระเจ้า พระพรจากพระเจ้าเป็นอย่างไรครับ ถ้าพระเจ้าประทับอยู่ คุณจะพบว่า พระองค์จะแก้ปัญหาให้กับเรา ในทุกปัญหาที่คุณมีอยู่ ถ้าพระเจ้าปกป้องเรา พระองค์จะช่วยเราให้รอด นั่นคือการปกป้องแห่งการนำของพระองค์เจ้า พระพรของพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเรา คือพระเจ้าให้เกียรติเรา ผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญนะครับนี่เป็นหัวใจสำคัญว่าเราเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง ถ้าพระพรของพระเจ้าให้เราเจริญรุ่งเรือง หลายคนหลายคนมองว่านั่นคือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของวิถีชีวิตที่ยืนยาวแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ไม่วิถีร่ำรวยนะครับแต่เป็นชีวิตที่ยืนยาวพระองค์ให้เราอิ่มใจ เรารู้จักพอใจ พระพรในการรักษาของพระองค์ ให้เราเห็นการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าเสมอ นะครับในเช้าวันนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังบอกบางอย่างกับเราน่าสนใจ สามอย่างที่พระเจ้าบอก บอกกับ ชีวิตของอิสราเอลทั้งหลาย สามสิ่งนี้จะเตือนเราเสมอ ถ้าเราผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรัก เรารับการปกป้องจากพระเจ้า มีภัยอันตรายมากมายที่เกิดขึ้นที่คุณมองไม่เห็น แต่ทุกครั้งคุณจะพบว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ในเวลาที่คุณคับแค้นใจ ในเวลาที่คุณลำบากใจในเวลาที่คุณมีปัญหามากมาย ร้องจากที่ลึกที่สุดในใจของคุณ และคุณจะได้รับคำตอบจากพระเจ้า มากกว่านั้น พระเจ้าให้เราอิ่มใจด้วยสิ่งที่ดีเสมอ ผมเชื่อว่ามีหลายอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่เราเห็นถึงพระพรของพระเจ้า ผ่านขบวนการที่เราคิดไม่ถึง ในทุกเวลาของชีวิตนะครับสามสิ่งนี้จะเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่สิ่งเหล่านี้จะไม่ได้อยู่กับเราเลย ถ้าเราไม่ได้ผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักอย่างแท้จริง เราเพียงแต่หลอกพระเจ้า ผมเชื่อวันนี้พระเจ้ากำลังบอกกับเราว่า ความรักที่เราผูกพันกับพระองค์นั้น เราจะเห็นสามสิ่งนี้ด้วยคำสัญญาของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง เราจะอิ่มใจและพระเจ้าจะยกเราขึ้น เหนือปัญหาที่เราคิดไม่ถึงว่า ทำไมปัญหานี้มันแก้บางทีมันดูง่ายเหลือเกินนะครับพระเจ้ายกขึ้นนิดเดียวทุกอย่างก็แก้ไขหมดแล้ว ขอพระเจ้าเมตตาและอวยพรเราครับขอร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์เจ้าอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันใหม่ สำหรับสิ่งดีที่พระเจ้าประทานให้กับทั้งหลายอยู่เสมอ บ่อยครั้งข้าพหลายเองก็ทอดทิ้งพระองค์และหนีจากพระองค์เจ้าไป ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ที่ข้าพหลายได้หันกลับมา เมื่อข้าพหลายได้ผูกพันกับพระองค์ ข้าพหลายได้มองเห็นการปกป้องรักษาที่เป็นมาจากพระองค์ ข้าพงค์ได้รับคำตอบจากพระองค์แม้ว่าในส่วนลึกของข้าพหลายนั้นเจ็บปวดอย่างไร แต่พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเสมอ ขอบคุณสำหรับพระพรมากมายที่มีอยู่ ที่ทำให้ข้าพหลายนั้นมีสิ่งดีที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ขอการอวยพรจากพระองค์เจ้าในการที่ในตลอดวันที่ข้าพหลายได้รับใช้พระองค์เจ้า ที่เราข้าพหลายนั้นจะเป็นพระพรซึ่งกันและกัน และเป็นพระพรจากคนไข้ที่เข้ามาที่จะรับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมายเช่นเดียวกัน ขอการทรงนำและการอวยพรจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงนากระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นลาคี อาเมน